สวัสดีครับผมหมออุ๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศเราคงได้ยินกันบ่อยแล้วว่าผู้หญิงที่อายุเยอะเกิน 35 ปีขึ้นไป เวลามีลูกอาจจะทำให้มีลูกยากแล้วถ้ามีลูกแล้วอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติทางโครโมโซมที่ สูงขึ้นในเด็กได้แล้วในผู้ชายที่อายุเยอะล่ะเรามาดูกันนะครับว่าจะมีผลไหม ปกติแล้วในผู้หญิงเนี่ยเราจะถือที่อายุเยอะก็คือ 35 ปีขึ้นไปแต่ว่าในผู้ชายเนี่ยมันยังไม่มีคำจำกัดความแน่นอนว่าจะใช้อายุที่เท่าไหร่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ปกติแล้วมีการศึกษาพบว่าในผู้ชายที่อายุน้อยกว่า 25 ปีเทียบกับผู้ชายที่อายุเกิน 45 ปีระยะเวลาการที่เขาจะมีลูกเนี่ยเราพบว่าถ้าผู้ชายอายุเยอะเกิน 45 ปีโอกาสที่เขาจะมีลูกหรือว่าใช้เวลาในการมีลูกเนี่ยมากกว่าคนที่อายุน้อยกว่า 25 ปีถึง 5 เท่า นอกจากนั้นมีการศึกษาการฉีดน้ำเชื้อเข้าสู่ในโพรงมดลูกเทียบกันในผู้ชายที่อายุต่ำกว่า 35 ปีกับมากกว่า 35 ปีเราพบว่าโอกาสสำเร็จของการฉีดน้ำเชื้อเข้าในโพรงมดลูกในผู้ชายที่อายุต่ำกว่า 35 ปีจะสูงกว่าในผู้ชายอายุมากกว่า 35 ปีถึง 2 เท่า จะเห็นว่าผู้ชายที่อายุเยอะก็จะส่งผลต่อการมีลูกยากได้ สาเหตุที่ทำให้เขามีลูกยากอาจจะเกิดจาก 1 คุณภาพน้ำเชื้อเขาอาจจะผิดปกตินะครับ เช่น ปริมาณ ความเข้มข้น ตัววิ่ง รวมถึงรูปร่าง และที่สำคัญก็คือการแตกหักของ DNA ตรงหัวสเปิร์ม ซึ่งอาจจะเป็นจากการที่เขาใช้ชีวิตในประจำวัน การดื่มสุรา การสูบบุหรี่ ก็จะมีผลเช่นกัน 2 ความถี่ห่างของการมีเพศสัมพันธ์ พออายุมากขึ้น ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะลดลง และ 3 ก็คือปริมาณฮอร์โมนในผู้ชายที่อายุเยอะขึ้น ของผู้ชายก็จะลดลงทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้ส่งผลต่อการมีเพศสัมพันธ์ของเขาได้นะครับ แล้วถ้าผู้ชายที่สูงอายุจะทำให้ลูกเขามีความผิดปกติ หรือว่ามีโครโมโซมที่ผิดปกติไปไหมเราพบว่าผู้ชายที่อายุเยอะเนี่ยจะมีความผิดปกติทาง DNA ตรงหัวสเปิร์มค่อนข้างเยอะ หรือว่าการ DNA fragmentation รวมถึงการมีการ mutation ของยีนในบางตัว ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติทางโครโมโซมในลูกของเขาได้นะครับและที่สำคัญในผู้ชายที่อายุเยอะอาจจะส่งผลทำให้ลูกเขามีความผิดปกติทางสมอง เช่น บางคนอาจจะมีพวกโรคสมาธิสั้นหรือว่า ADHD หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องออทิสติกหรือว่า Autism Disorder ได้ จะเห็นได้ว่าการที่ผู้ชายที่อายุเยอะก็จะส่งผลทำให้เขามีลูกยาก รวมถึงอาจจะส่งผลต่อ ความผิดปกติทางโครโมโซม หรือว่าสติปัญญาของลูกได้ ดังนั้นเราควรจะมีการวางแผนแต่เนิ่นๆเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการมีบุตร เพื่อป้องกันภาวะที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเราอายุเยอะขึ้นครับผม